สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางหุ้นฮั่งเส็งจะฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายแนวทางวันจันทร์จันทร์ที่ยี่สิบแปดเดือนเจ็ดสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้าเดือนกรกฎาคมจ้าสำหรับผลของศุกร์ที่ผ่านมาจ้าวันที่ยี่สิบห้าสำหรับแนวทางของเฮาฮั่งเส็งรอบเช้าจะเลขเด่นให้เด่นหนึ่งกับศูนย์ผลของรอบเช้าจ้าสามศูนย์เจ็ดล่างหนึ่งหนึ่งอ่าสำหรับรอบเช้าสามศูนย์เจ็ดบนนี่เข้าตรงๆเนาะมาตัวเน้นเลยเต็มๆเลยศูนย์เจ็ดจ้าคู่เด่นเลยเนาะอืมเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่เด่นศูนย์ของเฮามาจ้ะสำหรับสองตัวละออกหนึ่งหนึ่งว่าแล้วว่าสิจับเอาหนึ่งหนึ่งมักอยู่เด้อหนึ่งหนึ่งแต่ว่าวันที่ยี่สิบสี่มาแล้วเนาะหนึ่งหนึ่งยังมาตัวเก่าอีกเนาะจ้ะโอ้โหมาตัวเก่าแถมเป็นเลขเบิ้ลอีกต่างหากเนาะวันที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมาเนาะรอบบ่ายออกหนึ่งแปดแล้วก็เบิ้ลหนึ่งหนึ่งว่าอยากจับอยู่หนึ่งหนึ่งแต่บ่ได้จับให้ตัวเก่ากลับมาซะตัวเก่ากลับมาซะเลขเบิ้ลเลยเนาะมาตัวอื่นกับบ่มาสิมาหนึ่งแปดตัวเก่าให้กับบ่มาเนาะมาเลขเบิ้ลตัวเก่าหนึ่งหนึ่งวันนี้ไหมอ่ะเด่นหนึ่งวิรุธหนึ่งของเฮานี่ถือว่ามาสองเด้งสามเด้งกันเลยทีเดียวเนาะสำหรับรอบเช้าเนาะจ้ะโอ้โหหลายเด้งกันเลยทีเดียวทางจอทางรูดเนาะสำหรับรอบบ่ายจะให้เด่นแปดกับเจ็ดผลของรอบบ่ายแปดสามห้าล่างแปดสามรอบบ่ายแปดนี่อยู่หลักร้อยเนาะเดี๋ยวเบิ่งแปดสามอยู่หลักร้อยหลักสิบมันจะขาดแค่หาตัวเดียวครบสามตัวบนสำหรับล่างแปดสามเข้าตรงๆจ้ะแปดสามวันที่ยี่สิบห้าฮั่งเส็งถือว่าฟุกเนาะเด่นแปดของเฮามาจ้านี่คือโพสต์ฮั่งเส็งของที่ยี่สิบห้าที่ผ่านมาจ้ายินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามละกันเนาะสำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้ามื้อนี้ถือว่าเป็นวันแรกของสัปดาห์เนาะสำหรับแนวทางนี้คือกับฮั่งเส็งมื้อนี้เนาะจะสีมาให้ตามสูตรหรือบ่แต่ละแนวทางมื้อนี้ก็รอรุ่นเนาะจ้ารับชมไปเป็นแนวทางจะมีตัวหมักต่างๆเนาะบ่มีตัวหมักก็สามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีเข้าอะไรก็มีหลุดขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะก่อนสินำไปเป็นแนวทางกับเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันเนาะจ้าสำหรับฮั่งเส็งมื้อนี้รุ่นต่อจะรอบเช้าให้เด่นสองกับหนึ่งอ่าใส่วิ่งใส่รูดถ้ามักถ้าชอบก็วิ่งรูดได้เนาะโอ้ได้สองกับหนึ่งเองจับคู่สองศูนย์สองเจ็ดสองหกสองห้ากับสองแปด สำหรับหนึ่ง สอง หนึ่งเจ็ด หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งแปดรอบบ่ายมื้อนี้ให้เด่นเจ็ดกับหก จับคู่เด่นเจ็ดใช้วิ่งใช้รูดถ้ามักถ้าชอบวิ่งรูดได้เด้อจะมักตัวใดชอบตัวใดวิ่งรูดได้จ้ะเจ็ดสองเจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด สำหรับเด่นหกรอบบ่ายหกสองหกศูนย์หกแปด หกสามหกหนึ่ง ตัวเน้นจ้า ฮั่งเส็งรอบบ่ายเด่นหกเน้นหกแปดกับหกสาม เจ็ดห้าเจ็ดสอง หนึ่งสองหนึ่งเจ็ดรอบเช้า สองหกสองห้ารอบเช้าสำหรับตัวเน้นจ้า สำหรับแนวทางของเฮามื้อนี้ก็ตามนี้นะจ๊ะสำหรับแนวทางฮั่งเส็งมื้อนี้คอยมาปังๆเด้งๆเต็มๆเช้าบ่ายบนล่างละกันเนาะขอให้เฮงๆปังๆโชคๆมันๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้ะแนวทางมีเข้ามีหลุดอย่างที่เคยอธิบายไปในต้นๆคลิปเนาะมีตัวหมักจังจังตามเนาะบ่มีตัวหมักอันนี้ก็คือสามารถปล่อยผ่านได้จ้าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมใหม่ๆถ้าบ่อยากพลาดแนวทางที่ไอ้จอยลงให้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้จะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทาง ต่อๆไปจะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้จ้า